ใครโทรหาน้ำ แม่ ใครโทรหาเธอ
ทำยังไงให้เธอสนใจ
อุ้ย AR ไง ตีตายเลยเมมชื่อคนอื่นเป็น AR เนี่ย
ฮัลโหล
ทิ้งเยอะนะเราเดี๋ยวนี้
แล้ว ไปทำอะไรล่ะ ใครไป ทำไมไม่เรียกน้องไปบ้างล่ะ
ไปไหนอ่ะ
ให้ใคร
ไปไหนอ่ะ
โหกระเป๋า
อ้าว ไม่ชวนอ่ะ
เออไม่ชวนอย่างเงี้ย
คุณค่ะ
เอมอ่ะ
ทำไมไม่บอกเขาว่าถ้าจะเอาเดอะวันไปต้องเอาเอมมาด้วย พี่แม็กมาถึงยังอ่ะ ฮะ
ยัง
ไม่น่าจะใหญ่
ยัง
ฮะรถติดมาก โอเคฮะ เอ็มรู้เมื่อกี้น่าเกลียดปะ
น้ำเหรอ
เขาดิ